สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ทุกคนเลยนะครับ วันนี้นะครับผมมาเล่นเกมอ่ามีชื่อว่าเกมว่า Bristol Hero นะครับ เป็นเรื่องราวกับปัจจุบันของฮีโร่สาวสองคนนะฮะ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าเขาผจญภัยอะไรกันบ้างนะครับ มาครับ ทำอะไรตอนนี้ นั่นสิทำอะไรก่อนนะ เดี๋ยวนะ Forest Beach อ๋อ เคลียร์หนึ่งทับสองโอเค นี่เราต้องไปเคลียร์ ไป Start Battle ก็จะเป็นเกมแนวกัดการ์ดหน่อย <laughs> เกมแนวกัดการ์ด Grandmaster รอเดี๋ยว ฉันรู้สึกมีอะไรกำลังใกล้เข้ามา อืม ป่านี้น่าอันตรายนะ เธอเห็นอะไรหรอ เออสงสัยก็คงเป็นแค่หญ้าขยับละมั้ง แปลถูกไหมเนี่ย มันเป็นปัญหานะ โชคชะตาอยู่แถวนี้ ขอ skip เลยแล้วกัน อ่านไม่ออกครับ <coughs> เอ่อ อ่ามาครับ ใส่เลยนะครับ ป่ายความเงียบ หนึ่งเคสองโอ้หมูป่ามา ไม่น่าแทง จึก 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมไม่ให้แครี่ยืนได้งั้นละจึก จึก จึก ทำไงครับ อ๋อ กดเกาะ โอเค กด skill เที่ยวปัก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  จึก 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 ทำไมตีไม่เข้าเลยเนี่ย ไม่นะ ทำไมตีไม่เข้าเลย ไม่นะหนีเร็วเข้า ทำไมเขายิ้ม เขาแลยิ้มตลอดเวลาเลยนะ นักธนูเนี่ย <laughs> เป็นคนอารมณ์ดีแล้ว โอ้ ไม่นะ มึน โอ้ มึน โอ้ หมูตัวหนักโดดทีพื้นกระเทือน victory สำเร็จแล้วพวกเราได้เนื้อมายี่สิบแล้วผ้าพันแผลยี่สิบ ยอดเยี่ยมไปเลยเธอว่าไหม แกรบแกรบ อ่า นี่มันสุดยอดไปเลยนะ แหม ไม่อยากเชื่อเลยว่าทำไมมันมีมากขนาดนี้ เรานี่แข็งแกร่งกันมากเลยเนาะ ใช่ step ต่อไปนะ เราจะต้องโหดขึ้นแน่ๆเลย ฉันรู้ ฉันพูดถูก ฉันรู้ดีว่าฉันเก่ง อะไรนะ ทางลัด ทางลัด shortcut จะไปลัดไหนอะ หืม อ๋อ จะไปพลอทาวเหรอ อาหารทะเล เออ ฉันอยากกินอาหารทะเล นั่นอะไรน่ะ อ๋อ ไม่มีอะไร เออ จะเป็นอะไรไปอ่ะ อ๋อ ใช่ครับ มันแปลอย่างนี้ครับ ขอโทษครับ อ๋อ เราจะต้องทำอาหารทะเลให้เขากินนะ อ๋อ มีตีบวกเหรอ สเปนจ่ายเหรียญเพื่อตีบวก โอเค เราให้รับรางวัลวันนี้ แล้วก็จ่าย ติง <laughs> จึก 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 ติง จึก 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 ติง attack attack เท่านั้น ติง แอคแท็กอ้าวหมดแล้วเหรอ ปะโถ เราขึ้นเลื่อนหน่อยฮะ จะได้ถึกๆ ตึง จึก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 ตึง เรียบร้อยทำข้าวกินหน่อยไหมทำอาหารกินหน่อยดีกว่าทำบาร์บีคิวย่างไหมครับ ทอดแป๊บนึงฮะ ทอด เดี๋ยวนะทำบาร์บีคิวแต่ทอดลงกระทะ <laughs> เกมนี้เป็นเกมตลกครับ รับของรางวัลด้วยได้พันแผลมา Part of the Palace Craft Furniture เหรอ Craft Furniture เราจะ craft ยังไงอะครับ เราไปก็ไปที่หน้า craft ไงฮะ นี่ปะ Furniture ไม่ใช่ Furniture คือพวกนี้ปะ นี่มัน Cooking มันต้องเป็นหมวดบ้าน รั้ว มันทำอะไรได้เยอะแยะไปหมดเลยฮะ นี่มันคืออะไรอ่ะ มันคือที่ทำอาหารเหรอ โอ้ โอ้ ได้ น้องอะไรมาก็ไม่รู้ครับ แล้วเราวางตรงไหน อ๋อ วางตรงไหนก็ได้เหรอ วางตรงนี้แล้วกันหนึ่งอัน โอเค น่ารักมากเลยครับ แมว แมว มีแมวอยู่ตรงนี้ โอเค เอ่อ อัปเกรดได้อีก เมื่อกี้ได้เงินจากการทำภารกิจนะฮะ รับรางวัล เนี่ยแหละ โอเค เราก็ไปลุยภารกิจกันต่อเลย อุ้ย ลืมรับ โอเค รับเสร็จละ เมนนะฮะ ต่อไปนะครับ part part to the palace นะครับ อืม ต้องผ่าน เคลียร์ mission สองขีดหนึ่งให้ได้ ซึ่งนี่ไงครับ สองขีดหนึ่ง แล้วก็ go เลย ตื่นเต้นมากเลยครับ เกมนี้แบบว่าสุดยอดมากเลยครับ อุ้ย มันตื่นเต้นไปหมดเลย ปลอมไหมฮะ ชมอะไรอะ เมืองเห็ดเหรอ ยิงจื้อจ้า อู้ damage แรงมากคุณผู้ชมดูดิ หลังจากที่เราอัพ damage ไป อุ้ยตีเห็ดยักษ์หน่อย พลัง ฝนธนู นี่แน่ จืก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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย carry โดนตบอยู่ฮะ เออ เออ จึกจึกจึกไปเลย จึก ฝนธนู ฝ่าฝน เห็ดน้อย นี่แน่ <laughs> ทำไมเห็ดมันน่ารักจังเลยอะ จึก จึก victory เรียบร้อย สนุกจังเลยฮะ <laughs> โอ้ map นี่มันถูกไหมเนี่ย ฉันรู้สึกเหนื่อยจังเลยอ่ะ อืม เดี๋ยวเพิ่งเหนื่อยสิมี monster อยู่แถวนี้นะ อู้อ้า อะไรนะ มีอะไรเข้ามา เธอได้ยินเสียงอะไรนั่นไหม ฮะ อะไรอ่ะ ฉันไม่เห็นจะได้ยินเลยนะ เธอนี่มโนเองหรือเปล่า อืม แล้วก็มีเสียงอะไรออกมา อ้า ใครมา ฮะ ใจเย็นๆ คนนี่นะ คนเหรอ แกนมาจะช่วยฉันด้วย เธอเป็นใครน่ะ โชว์ตัวออกมานะ อืม ฉันเหรอ ฉันก็เป็นแค่เด็กสาวเวทผมม่วงคนหนึ่งที่เดินผ่านไปผ่านมา และ และ แล้ว monster ก็เข้ามาหาฉัน หา เอออะไรนะ เออเออเออความจริงอืมมันมีมากกว่านี้ไม่ใช่หรอเออใช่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  เออเออใช่เออใช่ อืมใช่ใช่อะไรครับ ใช่อะไรกันเลย เราเหมือนได้ตัวละครใหม่มานะ ว้าวเธอช่วยชีวิตพวกเราไว้เหรอขอบใจนะโอ้จริงเหรอเนี่ยเธอช่วยฉันตอนไหนนะทำไมฉันไม่เห็นเธอออกมาเลยนะแหมก็เธอไม่เห็นฉันนะสิ ใช่เหรอในป่าเห็ดเนี่ยนะฉันมาช่วยพวกเธอตลอดเวลาเลยนะ เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันเลี้ยงข้าวเองอ่ะนี่ฉันทำเห็ดให้กินน่ะลองกินดูดิว้าวมันดูน่ากินมากเลยอ่ะมันเยอะมากเลยเนี่ยโอ้ my god แต่มันน่ากินจริงนะแม่ไม่ต้องเกรงใจกินได้เลยนะอะไรเออนี่มันรสชาติดีนะมันจะทำให้สุขภาพแข็งแรงเอ้าเธอกินนะถ้าเธอไม่กินฉันกินเองแล้วนะเอาหน้าไม่ต้องแย่งกันมีอีกเยอะนะกินไปเลยมันจะช่วยอัปเกรดความสามารถนะ อ๋อ defense หรอโอ้จะช่วยให้พลังกายถึกขึ้นสินะโอ้ดีเลยพวกเรากำลังต้องการนี่แหละของรางวัลที่ดีสำหรับเรา Meet a new companion companion ก็คือได้ตัวละครใหม่ character ใหม่มา ไหนดูซิน้องคนนี้เขามีดีที่อะไรกัน เล่นลองครับเล่นเล่นสิอ่ะครับ edit edit อะไร ครับ ติ้ง แล้วลองเพจ โอ้ร้านค้ามันดีขึ้นวะเนี่ย ว้า ว้า ว้าว โอเคลองกลับมา ที่เดิมกันเถอะ ที่เดิมเพิ่มเติมคือตรงที่เก่า และเธอก็คงไม่เหงา ฉันยอมบอกเธอ ลองอะไรของผมนี่ ผมกำลังหาอะไรเล่นๆอยู่ <laughs> ผมกำลังหาอะไรสร้างบ้านเล่นๆอยู่ครับ สร้าง สร้างอะไรดีครับ สร้างนกไหม Forest Big Totem นะ สร้างโทเทมดูหน่อยฮะ ดูดิมันจะหน้าตาน่ารักขนาดไหนฮะได้โทเทมมาเพจครับ เพจไหนดีอะ โอ้โทเทมอยู่ตรงนี้เหรอ โทเทมต้องอยู่ข้างๆร้านครับ จะได้ ขายเลิกขายดียามงานดีแบบนี้ขายเลิกขายดี เออเขากินอะไรอ่ะอ๋อเขาน้องเขากินอะไรก็ไม่รู้ครับ โซเอาอุ๊ยอะไรอ่ะหมดเหรอ ว่าหมดซะแล้ว เดี๋ยวเขาอัปเกรดดาบก่อนแล้วค่อยไปลุยด่านต่อไปกัน มา เอ้ยลุยอะไรยังไม่ได้รับภารกิจยังไม่ได้รับภารกิจเลย ภารกิจเลยครับเคลียร์นะฮะ The Witch and the Shaman อันนี้อะไรอะครับ Hero Code ครับเสื้อเหรอครับเสื้อเหรอ เสื้อฮีโร่ ครับไงอะ ครับไม่เป็นนะฮะ นั่นสิครับ <laughs> ครับยังไงครับครับไม่เป็น กรรม ทำยังไงดี นั่นสิ อืม ผลไม้เหรอ ผลไม้ต้องวางข้างๆเจ้าแมว โอเค ที่ไหนมีแมวที่นั่นมักจะร่ำรวยสีสุขดีบีดีนะฮะ ครับฮีโร่เหรอครับ เสื้อฮีโร่ อ๋อ นี่ไงครับ หรือเปล่า ไม่ใช่เหรอ ครับยังไง อ๋อครับอย่างนี้นี่เอง เสื้อฮีโร่ ใส่ เรียบร้อย equip ปึ๊บ อ่า รับรางวัล สุดยอด ไป ทำ quest ต่อ ตอนนี้เรามี สามคนแล้วใช่ไหม ถ้าตอนนี้เรามีสามคนแล้วครับ ต้องเป็นสี่สาวนักผจญภัยแน่นอน หรืออีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งมันจะเป็นสายอะไรวะ มีนักนูนักเวทนัก นัก นักดาบ ต่อไปก็ต้องเป็นนักเฮล healer อะไรอย่างงี้ป่ะ อู้ อะไรอ่ะ โอ้โห ทำไมมันโหดจัง บอสมันตัวใหญ่มาก เห็ดหลายตาครับ อ๋อ เห็ดตา เออ เห็ดสองตานี่หว่า อะไรอ่ะ explode มันคืออะไรครับ มันคือระเบิดเหรอ ใช้ skill เพื่อ เพื่อเอาใบไม้พันมัน ไม่นะ ไม่มืนไม่นะนักดาบจะตาย อู้ victory เสร็จพอดี เย้ พวกเราเก่งมากเลยอะ ใช่ ฉันว่าเรา เราชนะแล้ว เราทำได้ยังไงเนี่ย ฉันง่วงนอนมากเลย <gasps> ฉันขอไปนอนก่อนนะ ไม่นะ เธอจะมานอนตรงนี้ไม่ได้ เธอจะใช้เวทมนต์ให้พวกเราก่อน ใช่ เธอจะรีบนอนไปไหนล่ะ เอา เอาไข่มาวะเนี่ย สวัสดี ฉันมาทำอาหารอยู่แถวนี้นะ พวกเธอว่าไง พวกเธอเป็นใคร ทำไมพวกเธอมาอยู่ที่นี่ แล้วคุยอะไรกันยืดขนาดนี้ครับ เฮ้ย ตัวละครใหม่น่ารักจังเลยฮะ น่าจะเป็น เป็นใครครับ เป็นนักฮิวเหรอ อะไรฮะ เพิ่งมาสอนครับเสื้อเนี่ยนะ ทั้งที่เราคราฟเป็นแล้วเนี่ยนะ วัด ขอบใจนะที่เพิ่งมาสอนอะ แต่ผม ผมเล่นเป็นตั้งนานแล้วอะ เออ คือแบบผมโหดมากเลย เกิดมาก็เล่นเป็นแล้วอะเกมเนี้ยแบบว่าง่ายมากเลยครับ สุดยอด ผมงงว่าทำอาหารยังไงวะเนี่ย คราฟอาหารก่อน ทอดเห็ดนะ <laughs> ทอดเห็ดกิน ทอดอะครับ <coughs> โอเค บาร์บีคงบาร์บีคิวก็ทำให้หมดเลยฮะ ไหนดูสิฮะ มีให้เติมด้วยเหรอเกมนี้ ก็ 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 ก็น่าจะมีทุกเกมแหละครับ โอเค มีทรงมีเสื้อใส่อีกไหมฮะ ไหนคนนี้ อ๋อ คนนี้ดู ดูมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยฮะ ผ้า มันต้องการผ้าเยอะมากเลยครับ ถ้าเกิดเราจะคราฟชุด โอเค งั้นเรายังไม่ใช้แล้วกันเนาะ เราเก็บเอาไว้ มีตัวละครมากมาย เยอะแยะไปหมดเลยเหรอครับเนี่ย ว้าว โอ้ไม่เยอะเหมือนกันนั่นเนี่ย แหม เราลอง craft เฟอร์นิเจอร์ดิ craft เล่นๆ <laughs> craft ไปเล่นๆ มีป้ายหน้าร้านหน่อยฮะ อ่า จะทำอาหารทีก็ต้องมีป้ายหน้าร้านนะครับ ให้ลูกค้าเขารู้ครับว่าวันนี้มีเมนูอะไร อ่า เมนูวันนี้นะครับ อยู่ข้างรูปปั้นนี่นะฮะ เสร็จแล้ว จากนั้นนะครับ เราต้องมีอะไรอีกครับ นั่นสิครับ มีอะไรอีกดีครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ เราคิดว่ามันควรจะมีนกเพนกวินหน่อยไหม นกเพน <laughs> เอามาทำอะไรวะ เฮ้ย อันนี้มันเอามาวางได้นี่ นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ ป้าย ป้ายอะไร เอามาทำอะไรเนี่ยฮะ นั่นสิครับ มัน โอ้ มันดูไม่สวยเลยอ่ะ นี่ต้องเอาฟักทอง ไอศครีม ไอศครีมเลอะเลอะเทอะ อ้าว ผมลืมวางไอศครีม เหตุ นี่ฮะ มีคนทำไอติมตกอยู่แถวนี้ครับ อ่า ทำไอติมตกล่อนก รูปปั้นให้นกหิวโหยนะครับ <laughs> เออ ได้ได้ โอเค มา ทำภารกิจต่อดีกว่า วิธีสามขีดหนึ่ง Start Battle เรามาลุยกันเลยดีกว่า กับสามสาวมหาผจญภัย เอ้ย ตอนนี้เราเป็นสีสาวแล้วไม่ใช่เหรอฮะ สีสาว Powerpuff Girl ปูนปูนคนละสี ไปเลยบอสซัม ฉันจะกำจัดมันเอง ไหนอยู่ตรงไหนฮะ หอย เราต้องตบ ตบกับหอยแล้วเนี่ย โอ้ my god ไม่น่าเชื่อ โอ้ หอยขาคน อ้าว ไม่ มันน่ากลัวมากเลย ไม่ ใช้ skill ไปหมดเลย ใช้ไปหมดเลย นี่แน่ ไม่ ไม่นะ หอยขาคน ไม่ หอยขาคนมาอีกแล้ว ถอยเร็วเข้า ไม่นะ เรานักดาบอยู่หลังไม่ได้ เรานักดาบอยู่หลังแทงไม่ได้ หอยขาคน นี่แน่ หอยขา อุ้ยน่ากลัวมากเลยอะ ถ้ามันวาดมอนให้น่ากลัวจังเลยฮะ โอ้หอยมันดูน่าอร่อยมากเลย ฉันว่าเรามาทำอาหารกันดีกว่าเธอจะกินทุกอย่างที่ขวางหน้าไม่ได้นะเธอบ้าไปแล้วเหรอ นี่ไงเราได้เหมือนอาหารเซตใหม่อาหารทำหอยมาด้วยแน่เลยฮะเนี่ย อาหารหอยฮะ ได้มาแล้วครับ โอ้โหได้อะไรไม่รู้มาเยอะแยะหมดเลยเนี่ย ว้าว สุดยอดไปเลยครับ เกมนี้มันสุดยอดจริงๆ ได้อะไรน้องเข้ามา เรามีอะไรเพิ่มหน่อยไหม มันโล่งไปไหม เกมนี้เหมือนเกมแต่งบ้านเลยฮะ อืม ไม่ต้องทำธงแล้วครับภารกิจเนี่ย มี อ๋อ ถ้ายิ่งใส่พวกนี้มันก็จะมี buff แอคทง attack เพิ่มขึ้นมาเยอะขึ้นนะฮะ โอเค อันนี้วางได้ วางไหนแล้วครับเฮ้ยทำไมมันใหญ่จังเว้ย ใหญ่จัง วางไว้ตรง ตรงนี้หน่อยไหม อืม ให้มันดูไม่โล่ง ให้มันดูไม่โล่งขนาดนั้นนะฮะ อ่า มีลูกโป่งผีด้วยฮะ ตรงนี้เป็นโซนผีๆนะฮะ โซนผีๆ โซนผีๆแล้วเนี่ย โอเค ก็คือเหมือนมันได้ของรางวัลมาตอน login วะ ว่ามันมีอะไรให้ craft เยอะมากเลยอ่ะ ชอบชอบ ชอบ อูชอบ อุ้ยมีตู้กดดาวเลยเหรอ เราขาดอีกสิบกว่าไม้อ่ะ เราเก็บมาทำตู้กดน้ำดีกว่าครับ ได้เก็บดาวก่อน มี มีมา อ๋อ นี่ไงทำบอบแท็ก บ้า เก็บเงินไว้ทำแอคแท็กอย่างเดียวนั่นแหละผมเนี่ย ไม่ทำอะไรละ ไปทำภารกิจต่อนะคะ เราจะไปทำเอากู้ตอนกู้ตู้กดดังมาได้ อะไรอ่ะ uh, one two cooking หนึ่งขีดสามเคลียร์ โอเค อ่ะ ได้ครับ เราก็กลับมาเล่น ง่ายๆฮะ เอ๊ะ ผมเลือกถูกไหม นั่นน่ะสิครับ บางทีผมก็ไม่แน่ใจว่าผมเลือกถูกไหม แต่หนึ่งขีดสามเคลียร์ ตีเจ้ากวางตัวน้อย เจ้ากวางตัวจ่อย ฮ่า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  เจ้ากวางมีน้ำใจ ฮ่าฮ่าฮ่า มิตรภาพนั้นเป็นเช่นไร ออกผจญภัยรวมขึ้นเคงสุ่มศรัทธาและก็มีพลัง แบ่งปันง่ายได้ มีน้ำใจอะไรสักอย่าง แล้วก็มีหมาป่าออกมามากมาย แต่สุดท้ายทั้งสามคนก็เป็นเพื่อนรัก แนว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  จึก victory เย่ ป่ะเกิดอะไรขึ้นนี่ เอิมเหมือนเราเคยมาเล่นด่านนี้หรือปะ ใช่ ฉันมาทำ quest น่ะ นี่ไง มี quest ขึ้นมาด้วย บาร์ทีนี้เราก็ว่าครับ ตู้กดน้ำได้แล้วเนี่ยมาดูเฟอร์นิเจอร์สิมาตู้กดน้ำเฮ้ยสุดยอดสุดยอด ตู้กดน้ำ นี่ไงได้แล้วตู้กดน้ำครับไปเลยครับฟืบฟืบฟืบตืดตืดตืดเพจเพลทอู้ตู้กดน้ำสุดกิ๊บเก๋อยู่เลยก้าช่างเข้ากับแถวนี้ซะจริงเลยอ่ะอ่าอยู่ตรงไหนดีนะ อืม อยู่ตรงขวานี่หน่อยดีไหมนะเจ้าตู้กดน้ำ โอเค เรียบร้อย นี่มันตู้ตู้ฟังเพลงไม่ใช่เหรอวะ ตู้กดน้ำแล้วเนี่ย <laughs> สนุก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 มากเลยฮะสนุกสุดๆสนุกมากเลย ไปต่อ เราต้องไปลุยภารกิจต่อนะครับให้มันสุดสนุกสุดเหวี่ยงฟรุงฟริงฟรุงฟริงกันเลย ตัวต่อไปตัวอะไรเอ่ย โอ้ก็ปลาแล้วเหรอติดทะเลอย่างนี้อะไรมันโผล่มาอ้าปลาหมึก ปลาหมึกหัวเหล็กไม่นะใช้พลังต่อสู้เร็วเข้าโอ้ทำไมมีแทงอยู่คนเดียวอีกเนี่ยไม่นะมีปูอยู่ด้านหลังทำยังไงดีอะปูติดระเบิด power buff เราต้องใช้อันนี้ เป็น ไม้กั้นแล้วก็ตีเจ้าพวกปูนี้โอ้หมึกหมึกเต็มหน้าฉันเลยไม่นะโอ้ไม่ ไม่มันพ่นน้ำหมึกใส่ฉันโอ้ฉันดำแล้วไม่นะฉันจะกลายเป็นคนผิวขาวไม่ได้ อีกแล้วนี่เธอเหยียดผีสิวฉันเหรอผีสิวสีผิวฉันเหรอ ไม่มีใครดำเลยนี่หว่า เออมีแต่คนขาวขาวถึงซี่ถึงซี่ถึงมากที่สุดเลยฮะ พอครับไม่คุยครับ ไม่คุย ไม่ <laughs> คุยครับมานั่งแต่งบ้านต่อนะครับอะไรอะครับตกปลาเหรอฮะมีให้ตกปลาอีกแล้วฮะ ทำไงครับ เรามาตกปลากันเถอะตกปลาทำอาหารนะตกปลา <laughs> ตกปลาจึกอ่าแล้วไงต่อโอ้ตัวตอบตันเกิดอะไรขึ้น อ๋อแถบเหรอแถบตรงหน้าจอ แล้วทำยังไงอ่ะ อ๋อให้ปลามันอยู่ในในอ๋อ โอ้โหปลาเฟล ปลาเฟลให้ปลามันอยู่ในนั้นเหรอ มันอยู่ในกรอบเหรอ อุ้ยอุ้ยได้แล้ว ทำยังไงอ่ะอ๋อ อ๋อ คือต้องรออันนั้นให้หมดเวลาเร็วๆนะครับแล้วเราจะได้ปลามาลองดิหนุกอ่ะ จุก มายังตืดอุ้ย อืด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 เอ้ยอู้ปันโม yellowtail มันมีเขียน yellowtail วะนี่ตัวมันก็สีส้มโอ้ยได้แล้ว โอ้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 อืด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 เอ้ยอย่าเปลี่ยนที่ดิโอ้เลยปลาอ้วน fat fish นะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ลองดูสิ ได้อีกไหม ตืดเตดเตดแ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 ตดอีเดดตืดแตดแตดอุ้ยอะไรอะโมริชไอดอล ไอดอลนะฮะโอ้ขอบคุณมากครับตกมาสนุกมากเลยฮะ สนุก มืดแล้วอ่ะโอ้ได้เวลานอนแล้วสินะทุกคนขอให้โชคดีนะวันนี้ฝันหวานนะคะทุกคนอ่าไปนอนแล้วนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part หน้านะคะขอบคุณค่ะที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ เย้บ๊ายบายบ๊ายบายกินขนมปังอันนาย